นิยามครูผู้เอื้อเปรียบเรือจ้าง บนเส้นทางไปมาที่ท่าข้าม หลายร้อยเที่ยวเคี่ยวเข็ญทุกเย็นยาม เฝ้าติดตามชมชื่นครูตื้นตัน หลายปีผ่านนานนมอุ้มสมจิต สร้างชีวิตสมหวังถึงฝั่งฝัน พิมพ์ภาพพจน์จดจำผูกสัมพันธ์ จนถึงวันบั้นปลายหยุดพายเรือ คลื่นลูกใหม่ไล่คลื่นเก่าหายเข้าฝั่ง ฝากความหวังยุวชนไทยล้นเหลือ เป็นคลื่นใหญ่ยกสูงพยุงเรือ ช่วยเอื้อเฟื้อเนืองหนุนพระคุณครู ครูถึงวันบั้นปลายวางพายพัก ยังคงรักปกป้องศิษย์น้องหนู คอยฟังข่าวเจ้ายืนคนชื่นชู น้ำใจครูก็ยืนยังเหมือนดั้งเดิม
ชื่อนางฉัตรฤดีไพฑูรย์ เกิดเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2503 เป็นบุตรของนายสมานและนางสุคนจันทศิลป์ ดิฉันได้สมรสกับนายนพดลไพฑูรย์นะคะ ซึ่งตำแหน่งล่าสุดของท่านคือ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร มีบุตรชายด้วยกันทั้งหมด2คน ทางด้านการศึกษานะป.1 ถึงป.7 ดิฉันก็ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนสุนทรวิจิตร(บำรุงวิทยาเมื่อจบป.7 เสร็จแล้ว ก็ได้ไปเรียนต่ออยู่ที่ โรงเรียนปิยมหาราชลัยนะคะจบมศ.1 ถึงมศ. 3 พอเรียนจบนะคะที่จังหวัดนครพนมของเราก็เปิดสอบบรรจุครูนะคะดิฉันก็ได้มาสอบ ทันทีเลยนะคะเมื่อเรียนจบนะคะก็สอบได้นะคะที่บรรจุครั้งแรกโรงเรียนที่บรรจุครั้งแรกก็คือโรงเรียนบ้านรำราชนะคะอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม เมื่อปี 2542 ดิฉันได้มาช่วยราชการอยู่ที่โรงเรียนสุนทรวิจิตร นะคะต่อมา ก็ได้มาบรรจุอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะได้สอนจวบจนทุกวันนี้จนเกษียณอายุราชการนะคะจนทุกวันนี้ งานที่ได้รับมอบหมายนะคะงานพิเศษ ก็คือเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นะคะต่อมาเป็นหัวหน้ากลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ การงานอาชีพและเทคโนโลยี การสอน นะคะดิฉันสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะแล้วก็สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้สอนนะคะการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่4ทำงานราชการมา33ปี นะคะก็ได้รับความได้รับรางวัลมากมายเหมือนกัน ได้รับคัดเลือกนะคะให้เป็นผู้นำเสนองานวิจัยและก็นวัตกรรมนะคะอยู่ที่ระดับชาตินะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานคร2ครั้งนะคะนั่นก็คือความภาคภูมิใจในอาชีพของความเป็นครู นะคะดิฉันก็มีความประทับใจในอาชีพของเรา นะคะใครที่เป็นลูกศิษย์ของครูแอดเนี่ย เราก็จะสอนเขาเรื่องระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกัน มีความรับผิดชอบมีกิริยามารยาทที่ดี นะคะเอาใจใส่ นะคะกับเด็กๆทุกคน และทุกๆปีนะคะดิฉันก็จะหาทุนการศึกษา นะคะให้เด็กๆนะคะที่บกพร่องทางการได้ยิน บกพร่องทางด้านสติปัญญานะคะของทุกปีในวันแม่ นะคะดิฉันภูมิใจเสมอ เมื่อนักเรียนนั้นประสบความสำเร็จเป็นคนดีคนเก่งและสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นะคะก็ใจวิวๆอยู่เหมือนกันนะคะเคยเป็นข้าราชการมาตั้งแต่ปี 2533 เป็นระยะเวลา 33 ปี อยู่ๆ วันที่ 1 ตุลาคม 2563 นี้เราก็จะหยุดการสอนเราต้องอยู่บ้านแล้วนะคะเราก็คิดถึงเหมือนกันนะคะอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนครูหรือว่าลูกๆบ้างนะคะ อย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ความคิดชั่ววูบ นะคะยิ่งทุกวันนี้โซเชียลของเราเนี่ยทางด้าน Facebook โพสต์อะไรลงไปมันเอาคืนไม่ได้นะคะสังคมรับรู้สังคมเห็นนะคะเพราะฉะนั้น ให้ไตร่ตรองตรึกตรองนะคะให้มากๆนะคะอยากฝากลูกว่าชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมสัญชัยถาวร ประวัติ ของกระผมนะครับเกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2503 นะครับ วุฒิการศึกษา ชั้นป.1 อยู่ที่ โรงเรียนเทศบาล 3 คุณพ่อชื่อนายอุบลถาวร คุณแม่ชื่อนางสุภาสีถาวร คุณพ่อและคุณแม่อาชีพรับราชการครูครับ คุณพ่อได้ย้ายไป รับราชการอยู่ที่อุดรธานีก็ได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นผมก็เลยได้ไปเรียน ตั้งแต่ป.2 จนถึงปริญญาตรีที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มัธยมจบมศ.5 อยู่ที่ โรงเรียนกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีต่อจากนั้นศึกษาต่อ ที่ วิไลพละศึกษา พอจบวิไลพละศึกษาเสร็จก็ไปต่อพุทธศาสตร์บัณฑิตคบ พละศึกษาอยู่ที่ วิทยาลัยครูอุดรธานีได้มา สอบบรรจุที่ โรงเรียนสุนทรวิจิตรได้ไปบรรจุที่ อำเภอปาปากครับโรงเรียนบ้านโพนทา ไปอยู่โพนทาได้3 ปี ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านกุลุคุ พออยู่กุลุคุได้4 ปี ก็ย้ายไปโรงเรียนบ้านดอนแดง อยู่ดอนแดงได้ปีครึ่งก็เลย ขอ ย้ายสับเปลี่ยนกับคุณแม่แล้วก็ได้ย้ายมาสุนทรวิจิตร มาเจอท่านผอ.สุรศักดิ์เตโช พอผมมาปีผอ.คนที่2ก็คือนายประคองศิลป์เมืองซ้าย ต่อมาก็ท่านผอ.ปีชาล่าสุดก็คือผอ.ปัจจุบันนะครับท่านพุทธพงษ์พงเพชรช่วงเวลาที่ท่านจะย้ายมาเนี่ยท่านบอกว่าท่านดูฤกษ์ดูยามโอ้โห ครับสองอาทิตย์ ผมใจจะขาดผมรักษาการอยู่ไม่รู้จะปรึกษาใคร เวลามีปัญหา เรารักษาการมา2 อาทิตย์โอ้เป็นเวลาที่นานมากทางสุนทรวิจิตรไม่มีผู้นำ ได้เลือกให้ผมมาเป็นผู้นำ รอท่านผอ.รอผู้บริหาร งานที่รับมอบหมายอันสำคัญก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับ แล้วก็ได้รับ มอบหมายอีกอันหนึ่งก็คือหัวหน้าสาระสุสาพระรักษา ก็ยังดีนะครับ เราอายุมากแล้วยังมีน้องอาจารย์ ประภาพันธ์เข้ามาผมก็สบายหน่อยครับก็มอบงานให้น้องผมก็เลื่อนขึ้นมาเป็นหัวหน้าพัสดุ ครับคอยดูแลคอย แนะนำให้น้องเขาทำก็ดีใจนะครับที่ได้น้องๆมาแล้วก็สบายใจแล้ว ถึงเวลาที่จะเกษียณแล้วนะครับเส้นทางสาย61ก็มาถึงจนได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ที่เราเคยส่งรุ่นพี่ที่เกษียณ เราเคยมาโรงเรียน ทุกวันส่วนตัวกับผม ก็ทำผลงานกับท่านผอ.ทั้ง3ได้โอ้เยอะมากนะครับ เยอะ ทั้งอาคารสถานที่สารพัดนะครับ ดังนั้นก็ภูมิใจนะครับ หวังไว้วันหนึ่งที่เราผ่าน มาสุนทรวิจิตรเราก็จะ เรามองเห็นเช่นสีนี่นะครับ แต่ละตึกไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ภูมิใจแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีความรู้สึกนะครับว่า เวลามัน ใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันเราก็นั่งนับวัน วันแล้ววันเล่าเมื่อไหร่จะถึง เวลาเกษียณเมื่อไหร่จะถึงก็อยากจะขอฝากให้คำว่ารักสุนทรวิจิตรให้มากซึ่งผมก็รักสุนทรวิจิตรมากทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เดินก้าวไป พื้นที่ทุกอย่าง ที่ผมทำมาครับ ท่านผอทั้งสามเราจำได้หมดอิฐก้อนไหนที่เราฝังลงไปฉะนั้นขอฝากน้องๆให้ปฏิบัติตัวให้ดี ก้าวมาครั้งแรกเขาสอนเลยมารยาท ไหว้ซะก่อนเจอกันที่ไหนก็ไหว้ไม่ว่าอยู่ใน บริเวณโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนเราจะไหว้กันหมดรุ่นพี่หรือ ผู้ใหญ่ก็จะรักเรา ครับขอให้น้องๆเอา ปฏิบัติตรงนี้ให้ได้ฉะนั้น ขอฝาก ให้น้องๆดูแลสุนทรวิจิตร ให้เจริญรุ่งเรือง ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะติดตาม ข่าวคราวของสุนทรวิจิตรตลอดไป นะครับขอฝากน้องๆไว้ครับขอบคุณครับ
ผมนายเสนี ด้วงคำภา ครู ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสำราญสำหรับการศึกษาครับเริ่มแรก จบชั้นป .7 ที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยามศ.5 ที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยหลังจากนั้นก็เริ่มเข้ารับราชการเป็นตำรวจนะครับโดย จบโรงเรียนตำรวจภูธร 4ขอนแก่น แล้วก็เริ่มบรรจุ รับราชการครู รับราชการตำรวจครั้งแรกก็ที่กองบัญชาการตำรวจภูธร 2โคราช หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไป ที่กองบังคับการตำรวจน้ำสมุทรปราการก็ออกตรวจตามอ่าวไทยนะครับก็ไปเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับที่กองปราบก็ไป อารักขามั่ง สุดท้ายก็ไปลาออกตอนเป็นตำรวจท่องเที่ยวที่ภูเก็ต แต่เผลอแป๊บเดียว15 ปีนะครับจนกระทั่งพญาครุฑนะครับสีแดงนะครับ บินไล่ ตัวใหญ่มากกว่าโรงเรียนสุนทรวิจิตรเลยก็เลยออกเกิด เขาเรียกว่าสัญญาขึ้นมาโอ้ต้องกลับมาเป็นครูนะครับก็เลยกลับมาเรียนครูเมื่อปี 2537 เริ่ม เรียนกับน้องอายุเพิ่งจบม.6 นะครับตอนนั้นผมอายุ34 35 แล้ว ก็เปลี่ยนพฤติกรรมเรียนอยู่4 ปีจบเมษา สอบพฤษภามิถุนาก็เริ่มบรรจุข้าราชการครูนะครับก็เริ่มชีวิตของข้าราชการครูบรรจุครั้งแรกอาจารย์1ระดับ3ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ย้ายคืนถิ่นมาที่ เรียนบ้านคำสว่างจังหวัดนครพนม แล้วก็มาวังกระแส อีก7 ปีนะครับตอนที่จบผมเรียนการประถมศึกษา แต่พอได้ย้ายคืนถิ่นมาที่เรียนบ้านคำสว่าง ก็เรียนอีกปริญญาหนึ่งเป็นปริญญาตรี ภาษาอังกฤษช่วงนี้ก็มีผลงานนะครับนวัตกรรมสมุดโน้ตพอเพียงนะครับเป็นสื่อสอน ภาษาอังกฤษแบบใหม่นะครับเรียกว่าซ้ำใหม่ซึ่งก็ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศไปแข่งระดับภาคครับ อยู่ที่เรียนบ้านวังกระแสนะครับก็ย้ายเข้ามาเรียนอนุบาลอยู่ประมาณ2 ปีทำอาจารย์3เสร็จ นะครับ ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านสำราญนะครับ งานที่ถนัดก็จะเป็น พวกลูกเสือนะครับ ก็สามารถ พาเรียนอนุบาลเข้าไป แข่งขัน กองเกียรติยศนะครับแล้วก็ทำดุริยางค์นะครับ พอมาสำราญก็ทำดุริยางค์นะครับเกี่ยวกับพวก วงเมโลเดียนความประทับใจในการรับราชการนะครับ ก็ ถือว่าไม่เหมือนเพื่อนนะครับ สามารถรับราชการได้2อย่างนะครับจากเป็นตำรวจนะครับจากถือปืนนะครับ ไป คุ้มครองความปลอดภัยให้ประชาชนระดับชาติ แต่ก็คิดว่ามันไม่ใช่ก็เลยต้องย้อนกลับมานะครับมาปลูกฝังนักเรียนก็คือปลูกฝังสติปัญญาก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายนะครับ ความรู้สึกที่จะเกษียณนะครับก็ พอใจแล้ว อายุราชการตั้งแต่ที่เริ่ม ประมาณ ปี 21 จนถึง 60 ร่วม 40 ปีนะครับถ้าไม่ตัดออกไป 1 ปีนะครับก็พอแล้วนะครับ ก็ สำหรับ ครูนะครับเขาเปรียบเคยว่าเหมือนกับเรือจ้างก็จริงๆนะครับ เราส่งนักเรียนเสร็จแล้วก็ไปรับใหม่นะครับ ผมก็ยึดหลักธรรมะนะครับได้ศึกษาธรรมะหลายๆข้ออิทธิบาท 4และหลายๆอย่างนะครับสอนเด็กนะครับจะเน้นคุณธรรมเป็นหลักนะครับแล้วก็การเก่งความรู้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆครูที่เป็นครูนะครับที่มาเป็นครูนี่ก็ถือว่าโชคดี เวลาที่มีค่าก็คือเวลาที่เป็นครูนะครับอย่าไปรอจนกระทั่งถึงเกษียณอึ้งจะสบายไม่ใช่นะครับ ประสบการณ์ที่เราสอนเด็กนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละชั้นและก็กิจกรรมที่เราทำร่วมกับครูนั่นแหละครับคือเวลาที่มีค่าครับ
นายเฉลิมเกียรติควรชมเนี่ยเกิดวันที่ 5 กันยายน 2503 ส่วนประวัติการศึกษา ก็เริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนสุนทรวิจิตร จนจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ระดับมัธยม ก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัย จบมัธยมปลายที่ปิยมหาราชาลัย แล้วก็ไปเรียนต่อวิทยาลัยครูจบปริญญาตรีที่ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี การศึกษาต่อก็เรียนปริญญาโทต่อ จบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผม ส่วนประวัติการ รับราชการก็เริ่มรับราชการครั้งแรกที่ โรงเรียนบ้านหนองบัว จังหวัดมุกดาหารใกล้ๆกับบ้านกกอก เสร็จแล้วก็ย้ายมา ที่นครพนมบรรจุครั้งแรกแต่ย้ายมานครพนมที่โรงเรียนบ้านกกไฮ หลังจากปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านกกไฮได้ประมาณ2 ปี ก็ย้ายไปเป็นครูที่โรงเรียน บ้านโพตาก บ้านโพตากก็อยู่ที่บ้านโพตากประมาณ10 ปีก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านดอนยานาแล้วก็มาเกษียณที่นี่ นะครับทีนี้ส่วนงานที่ได้รับมอบหมาย ทำงานมาหลายปีก็น่าจะครบ ทั้ง4ฝ่าย ส่วนที่มาอยู่ที่ดอนยานางครั้งสุดท้ายนี้ก็ ฝ่ายบุคคล นอกนั้นก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับครูปัจจุบัน ถามว่าในส่วนที่รับราชการเหมือนกับข้าราชการทั่วไปนะก็มีสุขมั่งอะไรมั่งก็เป็นปกติ ที่จะเกษียณถามว่าจะเกษียณรู้สึกยังไงก็ถือว่าดีใจ ดีใจในที่นี้หมายความว่าดีใจก็คือ สามารถปฏิบัติงานราชการครบ มีได้สุขภาพดีแข็งแรงอะไรอย่างนี้ ในงาน เอาสุขภาพไปก่อน ส่วนเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ส่วนหัวข้อสุดท้ายนี่ก็คืออยากจะฝากอะไรให้ครู ก็คือ ตอนนี้ครูเก่ากับครูใหม่ มันมีช่องว่างทางการศึกษาโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยี ทีนี้ ไม่มา ครูใหม่ ได้เขาก็มีเทคโนโลยีเยอะๆส่วนเรา ได้จะฝากแค่ มีความเป็นพี่น้องความเอื้ออาทรในการปฏิบัติงาน มากกว่าที่จะไปฝากเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆได้ ก็ให้เขา รู้จักมีวินัยมีหน้าที่แค่นั้นก็พอแล้ว ก็คงจะ จบ VTR แค่นี้นะครับผม โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุรชาตินนทแสน ประธานเครือข่ายสุนทรอาสมานางทราย ในงานนี้รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งกับ คุณครูที่จะได้เกษียณอายุราชการ ใน ปีงบประมาณ 2563 นี้ ในการปฏิบัติงานร่วมกันของทั้งสี่ท่านผมได้มีโอกาสได้รู้จักทั้งในนาม ส่วนตัวและในนาม ข้าราชการครูเราคุณครูเสนีท่านมีความรู้ความสามารถในด้านของเรื่องดนตรี เป็นผู้ เสียสละ เป็นผู้ มีความวิริยะอุตสาหะที่จะพัฒนานักเรียน โดยเฉพาะโรงเรียนวัดสำราญในวงดุริยางค์ท่าน และกิจกรรมการสอนสื่อการเรียนสอนด้านวิชาภาษาอังกฤษท่าน ก็สามารถนำดนตรีมาประยุกต์ใช้ได้ คุณครูเฉลิมเกียรติควรชมท่านก็มีความรู้ความสามารถ ในด้านของกีฬา ระดับ ชาติ คุณครูสันชายก็มีความรู้ความสามารถในด้านกีฬา ที่พัฒนานักเรียนในด้านของ ตะกร้อและ ท่านก็ยังเป็นนักกีฬาตะกร้อ ส่วนคุณครูฉัตรฤดีไพฑูรย์นั้น มีความสามารถด้านศิลปะหัตถกรรม โดยเฉพาะผลงานในระดับชาติของทั้งสี่ท่านนี้ก็ได้ปรากฏให้ ผู้บริหาร เพื่อนๆพี่น้องครูในเครือข่ายของเรา ได้รับทราบและได้เห็นเป็นจริงประจักษ์ ในโอกาสนี้ ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในสากลโลกนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวนครพนมได้นับถือบูชาโดยเฉพาะองค์ พระธาตุพนม ขอให้คุ้มครองปกปักรักษา คุณครูที่จะเกษียณอายุราชการในวันนี้ และคุณครูผู้บริหารบุคลากรทุกท่านที่มาร่วม งานมุทิตาจิตในครั้งนี้จงมีความสุขความเจริญ ตลอดไปขอขอบคุณครับ